เหตุเกิดจากแมวสองตัวเขาวิ่งเล่นกันค่ะวิ่งเล่นบนฟ้าที่บ้านเอค่ะวิ่งกันไปวิ่งกันมาเขาคงทะเลาะกันพอสักพักเขาก็เริ่มสู้กันพอสู้กันสักพักฟ้าห้องนอนบ้านเอก็ถล่มลงมาค่ะพัดลมก็ตกลงมาแตกค่ะเราสองคนก็มองว่ามันเป็นวัตถุไม่เที่ยงค่ะมันถลม่มมันก็ถลม่มถล่มแล้วก็ซ่อมไงหน้าที่เราเราเป็นเจ้าของบ้านเราก็ซ่อมแม่ถามแม่ถามบอกว่าดูเลิกหรือย,ยังจะให้ช่างเข้ามาบ้านน่ะ เพราะเขาะตะปูตอกอันแรกต้องดูเลิกดูยามก่อนนะดูหรือยัง <Huh? S 1> ก็พอเราติดต่อช่างได้พอเขาดูเสร็จเขาก็เสนอราคามาเอก็กไม่ได้ต่อราคานะคะช่างเสนอมาเท่าไหร่เอก็รับไปเท่านั้นแหละคะ่ะก็จะมีเพื่อนบ้านเดินมาถามเธอราคาเนี้ยถูกแล้วหรออะไรเงี้ยคุ้มหรือเปล่าช่างน่าเชื่อถือหรือเปล่าก็ร,ารู้สึกว่าเออถ้าเราไม่คิดให้ทุกข์เี่ยไม่คิดให้งงอ่ะมันก็ไม่มีอะไรทุกข์เลยนะคะ อันไหนที่เราชดใช้เราก็ชดใช้ถ้าไหนมันเป็นกุศลของเรามันก็เป็นกุศลของเราอยู่แบบนี้สบายใจจริงๆค่ะ